สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 นะครับกลางสัปดาห์มีฟุตบอลให้ได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้พรีเมียร์ลีก1คู่นะครับถือว่าเป็นเกมใหญ่เลยเกมลุ้น top five พื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกันก็เป็นเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้คิกออฟตี 2ตรงนะครับเหมือนเดิม @eak99 นะครับพูดคุยกันสอบถามข่าวกีฬาแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอลสามารถติดตามได้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไปด้วยนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปว่าเป็น2ทีมที่ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าพรีเมียร์ลีกได้ไป5ทีมนะครับเจ้าบ้านซิตี้ก่อนแข่งมีอยู่58แต้มนะครับรั้งอันดับที่4ส่วนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่7มีอยู่57แต้มแต้มต่างกันแค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะวันนี้รู้เรื่องแน่ถ้าซิตี้ชนะก็จะการันตีพื้นที่ top five ไปอีกอย่างน้อยๆ1สัปดาห์ส่วนวิลล่าถ้าชนะโอกาสที่จะขึ้นมารั้งอันดับที่5มีโอกาสสูงมากอย่างน้อยๆถ้าวิลล่าชนะหรือเสมอจะแซงเชลซีขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็อูไนเอมรี่ใส่กันเต็มแน่นอนนะครับซิตี้นะฮะฟอร์มหลัง5เกมหลังสุดทุกรายการผลงานค่อนข้างถือว่าดีเลยนะครับชนะไปถึง4เกมแล้วก็เสมอ1ไม่แพ้เลยส่วนวิลล่าก็ฟอร์มดีนะครับ5เกมหลังสุดชนะ4แพ้1เกมที่แพ้เนี่ยคือเกมบุกไปแพ้ PSG 1-3 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2เกมแรกเจอกันที่วิลล่าพาร์ควิลล่ากดซิตี้มาก่อนนะครับ 2-1 คู่เนี้ยสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกออกเบียดสูสีเลยนะครับซิตี้ชนะ2ครั้งวิลล่าชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งแล้วก็ช่วงหลังๆเวลาเจอกันยิงประตูกันทุกเกมนะครับสภาพความพร้อมของนักเตะนะครับปัญหาของซิตี้เองตัวเจ็บเนี่ยก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะครับก็จะไม่มีนาธานอาเก้ประตูอย่างเอเดซอนนะครับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์โรดี้แล้วก็จอห์นสโตนส่วนแอสตันวิลล่านะครับมา full team ในช่วงท้ายฤดูกาลก็ถือว่ามีตัวเลือกใช้งานค่อนข้างครบอยู่ที่ว่าวันนี้ใครจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซิตี้ครับประตูใช้ออเดก้าแนวรับตัวหลักๆก็มีกวาเดโอนะครับรูเบนดิอาสมาทูสนูเนสแล้วก็รวมไปถึงแบ็กซ้ายอย่างเจ้าหนูโอเรดี้นะครับมิดฟิลด์ยูไคกุนกันโควาซิตส่วนเกมลุกเควินเดบอยเบราโดซินวาซาวินโยแล้วก็หน้าเป้าใช้โอมามามุสน่าจะชุดนี้นะครับส่วนวิลล่าวางมาคัดแรดฟอร์ดยืนไปหน้าเป้าถ้าจะมีการสับเปลี่ยนก็เป็นโอลิวัตกินส่วนมิดฟิลด์มีมอร์แกนโรเจอร์จาคอบแรมซี่แล้วก็มาโกอาเซนซิโอมิดฟิลด์คู่กลางยูริเชอร์มันกับโอนาน่าส่วนเกมรับแมตติแคส เอสลีคอนซาทรอนมิงแล้วก็รวมไปถึงลูกดินประตูเป็นเอมี่มาติเนสนะครับน่าจะประมาณนี้ line up ของทั้งคู่ก็เป็นบอลที่ค่อนข้างสูสี วันนี้ซิตี้ก็อาจจะได้เปรียบกับเรื่องการเล่นในบ้านแล้วก็อันดับตารางคะแนนผมก็เชื่อว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาคงเล่นตามทรงของตัวเองนะครับบอลของซิตี้เวลาเจอทีมใหญ่ก็จะเล่นดีไปด้วยนะครับคู่นี้ผมว่าซิตี้น่าจะมีมุมเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ซื้อความเก๋าความเขี้ยวของนักเตะแล้วก็เกมในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะลำบากหน่อยแต่ที่เด็ดที่ขาดผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ @eak99 นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์นะครับ อังคารที่ 22 เมษายน กลางสัปดาห์นี้ฟุตบอลพวกบรรดายุโรปเนี่ยยังไม่กลับมาลงเล่นนะครับ ในลาลิกาสเปน บาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมายอร์กาไปดูความเคลื่อนไหวความพร้อมก่อนเตะของลาลิกาสเปนนะครับ บาร์เซโลนากับเรอัลมายอร์กาลงเล่นตอน 2:30 นะครับ บาร์ซ่าเกมล่าสุดก็หวุดหวิดเกือบที่จะแพ้เกือบที่จะเสมอแต่สุดท้ายกลับมาชนะได้ในการแซงชนะเซลตาบิโก้4-3 ในบ้านตัวเองแบบสุดมันวันนี้ก็ยังคงได้เฝ้าบ้านแต่ปัญหาของบาร์ซ่าก็คืออาการบาดเจ็บของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ แต่แนวรุกคนอื่นๆอย่างราฟินยาลามินยาเมาแล้วก็แนวรุกเนี่ยวันนี้คาดว่าน่าจะทดแทนโดยเฟรันตอเรสนะครับส่วนแล้วมายอร์กาฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับอยู่อันดับเลขตัวเดียวแต่ว่าเกมล่าสุดเล่นในบ้านเอาชนะเลกาเนสไม่ได้เสมอกันไป0-0ครับถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของมายอร์กาวันนี้ก็คงมาเล่นเกมรัดกุมเกมเหนียวแน่นกับบาร์เซโลนาเพราะว่าเกมรุกของบาร์ซ่านั้นสุดยอดครับกับเกมณชั่วโมงนี้ซึ่งมายอร์กาเองจุดอ่อนและบาดแผลที่เห็นกันค่อนข้างบ่อยก็คือการเล่นเกมนอกบ้านเนี่ยนะครับผมเลยมองว่าบาร์ซ่าครับนัดที่แล้วอาจจะดูยากอาจจะดูแบบเกือบจะกลับมาชนะไม่ได้แต่ว่าวันนี้ครับก็เป็นอีกวันที่จะได้เล่นในบ้านเจอกับทีมอย่างมายอร์กาที่เกมรับไม่ได้เหนียวมากด้วยผมยังเชื่อว่าเกมรุกบาร์เซโลนาครับน่าจะค่อยๆต้อนเอาชนะเรอัลมายอร์กาได้ผลการแข่งขันที่สวยๆแล้วก็เก็บ3แต้มเดินหน้าลุ้นแชมป์กับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ